ชื่อว่า
พอแล้วลูก
ประยุทธ์
โอ้ย
คือตั้งใจเล่นมุกใช่ไหมลูก
เล่นหมู
ไม่ต่อยแม้ป้าเริ่มอยาก
ชื่อบัวลอย
ป้า
อ่ะแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์
ชื่ออะไร
ชื่อว่า
พอแล้วลูก
ประยุทธ์ประยุทธ์
โอ้ย เดี๋ยวนะ มาจากไหน
เราแม่อ่านอันนั้นเลยแม่อ่านข่าว
ต่อยไหมลูกไม่ต่อยแม่ป้าเริ่มอยาก
ชื่อบัวลอย
ป้า
ชื่อบัวลอยกับเว้นนะ
เว้นแล้วก็อีกชื่อหนึ่ง
พอก่อน
ไม่ใช่ทำไมมาช็อต feel อย่างเงี้ย
ช็อต feel วันนี้คน
นี่คือตั้งใจเล่นมุกใช่ไหมลูก
เล่นหมู
คือตั้งใจเล่นมุกใช่ไหมลูก
เล่นหมู
ไม่เหรอหรอนี่จริงเลยใช่ป่ะ หรอ ทำไมแม่เขาพูดบ่อยเหรอ
แม่ไม่ได้พูด
ฮะ
พอก่อนพอก่อน
อ๋อเหรอ
พอก่อน
แม่ให้อ่านข่าวอะไรยิงอะไรอ่ะ
มาอ่ะเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้เมื่อกี้คนบอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะครับจบอนุบาล3แล้ว
ขอบคุณ